หากพวกเรากำลังสบายจงตบมือพลัน หากพวกเรากำลังสบายจงตบมือพลัน
อ่ะสวัสดีครับทุกคน วันนี้เราอยู่ที่ชานชาลาคาเฟ่ที่จังหวัดนครนายก ดูตรงเท้าพวกเราสิทุกคน เรายืนอยู่บนรางรถไฟจิ๋วที่นี่มีรถไฟจิ๋วด้วยแม่ เราเข้าไปดูกันดีกว่า ไปนี่ นี่ไง เขาถึงได้ชื่อว่าชานชาลาคาเฟ่ไง ตรงเนี้ยมีโซนให้นั่งกินด้วยแม่
ใช่ค่ะ
นะ
เป็นโซนกลางแจ้งเนาะ
ไม่กิฟงั้นเดี๋ยวเราเข้าไปดูรถไฟจิ๋วกันดีกว่า ไปครับ
ระหว่างทางมีที่ให้ถ่ายรูปด้วยพ่อ
โอ้ นี่ไง ป้ายใหญ่เลยชานชาลาคาเฟ่ ตรงนี้เป็นโซนถ่ายรูปเล็กๆน้อยๆเป็นแบบแนวแคมปิ้งเลยนะ ดูสิ ตรงนี้ก็มี มีเอ้ย ไม่กิฟมีกองทรายให้เด็กๆด้วย ป่ะดูทางเข้ากัน
มีผีเสื้อด้วย ก่อนเข้าก็ส่องกระจกดูความสวยก่อน
ใช่ ใช่ ดูความสวยก่อนน้องบิงน้องไบร์ทโอเค เข้ามาข้างในนะคะ ตรงนี้ก็จะตกแต่งสวยงามครับ นี่ อุ้ยอุ้ยแม่ ตรงนี้ก็มีทางรถไฟ เราเดินตามทางไปเลยไหมเพื่อจะเจอรถไฟจิ๋ว โอ้ยแม่ไปอีก ไม่ใช่ตรงนี้ ที่รอรถไฟอ่ะ เขาจะเป็นเก้าอี้แบบ เก้าอี้แบบสถานีไงแม่ นี่ <laughs> รถไฟออก รถไฟออก ปูนปูน ปูนปูน แม่ไม่ใช่คันนี้ นี่รถไฟไม้ รถไฟของจริง ใช่ เป็นชานชาลาที่สามนะ เห็นไหม ทางขึ้นอยู่ตรงนี้ โอ้ขึ้นรถไฟขึ้นรถไฟแม่แม่ แล้วดูสิเก้าอี้นี้เหมือนที่สถานีเลย ใช่เก้าอี้รถไฟเป็นแบบนี้ นี่ใส่หมวกด้วย ตรงนี้เป็นโซนเป็นวิวเป็นมุมถ่ายรูปได้เลย สวยอะแม่ โอ้โห ทุกคนวิวนี้สวยเลยอะเดี๋ยวพ่อจะขอเข้าไปดูข้างหลังหน่อยนะ พร้อมไหม พร้อมนะหนึ่งสองสามแทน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  เห็นไหมครับทุกคน ตรงนั้นมีโซนนั่งกินริมสระ รถไฟมาแล้วไม่กิฟอยู่ตรงนู้นน่ะ ไปเราไปดูรถไฟกัน รถไฟของเราอยู่นี่เองถึงแล้ว เป็นรถไฟจิ๋วจริง ๆ ด้วยนะ เบอร์สี่ศูนย์สองสอง มันแล่นได้จริงไหมครับ แล่นได้จริงเหรอ อ๋อ แล้วพี่กดกดปุ่มแบบเดินหน้าถอยหลังได้ด้วยใช่ไหมครับ อ๋อ ทุกคนลองนั่งเลย เดี๋ยวพี่เขาจะลองกดปุ่มแล้ว แล้วเราแล่นรอบนึงใช่ไหมครับ เป็นรอบรอบร้านอาหารเลยเนาะ โอเค ไปขึ้นเลยครับ โอเค เกาะแน่นๆเลยนะ รถไฟ รถไฟจะออกแล้วนะ เดี๋ยวเดี๋ยวดูพี่เขากดนี่อ๋อ บีบแตรได้ไหมมีแตรไหมครับ ไหนลองบีบแตรก่อน อู้ แตรดังมากอุ้ยไปแล้วครับทุกคน เฮ้ย มันไปได้ บอกแล้ว ที่นี่มีรถไฟจิ๋ว ให้พ่อขึ้นด้วยไหม พ่อจะกระโดดขึ้นได้ไหม พ่อต้องบอกพี่เขา พี่ครับ พี่ครับ พี่ขอขึ้นด้วยนะครับ จอดแป๊บนึง เดี๋ยวพ่อขึ้นตรงไหน พ่อนั่งกับเด็ก พ่อนั่งนี่เลยดีกว่า พ่อนั่งเนี่ย ไปโอเคไหม เอานะ พี่ไปเลยครับ อุ้ย <laughs> วิ่งมันวิ่งแล้ว รถไฟวิ่งนะครับ จึกกระฉักเลยไปแล้วครับไปแล้วนี่ตรงนี้จะเป็นซุ้มนั่งกินริมสระน้ำมีหลายซุ้มเลย มีซุ้มนั่งเยอะมากเลยดูสิทุกคนตรงนี้จะเป็นแบบธรรมชาติเลยนะเหมือนเป็นแบบชาวบ้านเลยเนาะแม่ เราได้มาแบบวิถีชีวิตชาวบ้านเลยมีซุ้มนั่งเยอะมาก โหรถไฟจิ๋วจริงๆนะคันเล็กมากอะแต่สามารถบรรทุกผู้โดยสารได้สามารถให้คนไปนั่งได้จริงอะมีที่นี่นะที่คาเฟ่นครนายกคาเฟ่ชานชาลาองครักษ์ ไปต่อครับไปต่อถ้าเด็กๆคนไหนชอบรถไฟอ่ะมาเที่ยวที่นี่อ่ะน่าจะน่าจะถูกใจเลยนะ ถูกใจมากๆแน่ๆ โอ้บีบแตรแล้วบีบแตรแล้วรอบรอบสระน้ำเลยนี่ดูสิ เป็นรถไฟแล่นรอบสระน้ำแล้วเขาก็จะมีสวนต้นไม้มีดอกไม้เยอะเลยไฟหันมาทางนี้โอเคบิง บิงโหตรงนี้มันแรงอ่ะฮะตรงนี้มันไหลแรงมากโหที่นี่มีแมวด้วยทุกคนดูเห็นแมวไหม แมวนอนอยู่บนแคร่ แมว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  นี่โหแมวนอนสบายเลย นี่ตอนนี้ถึงชานชาลาแล้วถึงสถานีแล้วสถานีชานชาลาเป็นชานชาลาคาเฟ่จังหวัดนครนายกองครักษ์ครับทุกคนของยี่สิบสองถึงแล้วโอเค ลงได้ลงได้ลงข้างไหนลงข้างนู้นลงข้างนู้นข้างนู้นลงง่ายโอ้โห โอเคครับทุกคนงั้นเดี๋ยวเราจะไปกินไอติมกันต่อเลยเนาะโอเคไหมไปกินไอติมแล้วก็มีให้อาหารปลาด้วยไหมกิ๊บไปกันเลยบิ๊กไบค์อยากกินไอติมไหมครับ
อยาก
วันนี้เขามีไอติมรถไฟด้วยนะเคยเห็นไหมรถไฟเสิร์ฟไอติมนี่นี่เห็นรางรถไฟไหม
เพื่อนเพื่อน
ว่าไงคะ หนู
แต่หนูเคยขึ้นรถไฟนะ
เป็นรถไฟจิ๋วใช่ไหมแล้วมันมีไอติมไหมลูก
ใช่
มีนะเดี๋ยวรอแป๊บนึงนะรถไฟจะมาแล้ว
หนูเคยขึ้นที่นี่เลยนะ
ใช่ใช่ไปไปนั่งรอข้างในครับตรงนี้มีโต๊ะนั่งกินไอติมแล้วตรงนี้ก็มีซุ้มริมน้ำแล้วตรงนั้นก็มีปลาคาร์ฟ
ลมเย็นด้วย
เฮ้ยทุกคนได้ยินเสียงรถไฟไหมล่ะไอติมจะมาแล้วนะรอแป๊บนึงนะเด็กๆรอแป๊บนึงนะ มาแล้วเห็นไหมล่ะบอกแล้วว่ามีจริงๆ หนูน่ากินมาก รถไฟจอดแล้วครับทุกคนแล้วนี่คือสถานีของเราสถานีกินไอศครีม เอาละครับโอ้น่ากินมากเลยครับ รถไฟกลับแล้วบ๊ายบายขอบคุณนะครับ รถไฟถอยหลังกลับไปแล้วโอ้รถไฟที่นี่เดินหน้าถอยหลังได้ด้วยครับทุกคน บ๊ายบายขอบคุณครับโอ้เห็นไหมบิงไบเรามาทานกันเลยดีกว่า อยากกินอยากกินอุ้ยอันนี้เมนูอะไรมั่งคะแม่
อันนี้เป็นซันเดย์ค่ะ
ซันเดย์
อันนี้บิงเขาสั่ง
ซันเดย์วัน
อ๋อ
รส
อาทิตย์
ของโปรดบิงมีสตรอเบอรี่อยู่ข้างบนด้วย
ส่วนอันนี้เป็นวัฟเฟิลบราวนี่ค่ะ
โอ้มีกล้วยหอมด้วย
ใช่
อันนี้ไอติมรสเผือกเหรอแม่
บลูเบอร์รี่ค่ะ
เป็นบลูเบอร์รี่เนาะ
ใช่บลูเบอรี่
นี่ดูบราวนี่ชิ้นใหญ่ๆวัฟเฟิล้
โอ
เอาหน่อย
ชิ้นใหญ่ๆ
แล้วก็มีช็อกโกแลตที่ไบร์ทชอบด้วย
นี่น้องไบร์ทลองเลย
ตอนนี้จะข้าวหนูก็กิน
อ้ามโหบิงสตรอเบอรี่เหรอ สดสดใหม่ๆเลยครับและที่นี่นะครับเขามีให้อาหารปลาด้วยทุกคนบิงไบร์ทมาเร็วเรามาให้อาหารปลากันหูปลามาแล้วนี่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 ไบร์ทแล้วเราไปยืนตรงนี้ได้เลยนะเนี่ยกล้ากล้าลงไปยืนไหมอ่ะหยิบอาหารปลาก่อน โอเคเอาอาหารปลาคนละอันลงไปยืนเลยอุ้ยอุ้ยตกเปล่า
นี่ไม่ใช่ปลาคาร์ฟนะแม่ว่า
มันคือปลาอะไรแม่ ปลาทับทิมเหรอ เออมันคือปลาทับทิมมากันเต็มเลยอ่ะโห น้องไบร์ทโอ้โหเขาหิวมากตอนนี้ก็เย็นแล้วไงเขาอยากกินข้าวเย็นกันแล้วเราให้ตรงนี้ก็ได้นะหรือว่าเราจะให้ตรงรูนี้ก็ได้นะไหนน้องไบร์ทลองขอบเทใส่มือพ่อนิดนึง เทเยอะเลยค่ะโอเค นี่เดี๋ยวพ่อจะลองให้แล้วนะ โอ้ มาเต็มเลย โอ้ โอ้ โอ้ย
เมื่อกี้มันตัวกระเด็นเลย
ตัวลอยขึ้นมาอยู่บนอากาศเลยเห็นสิลอยขึ้นมา ไหนใส่มือพ่ออีกครั้งหนึ่ง เดี๋ยวพ่อจะลองให้ตรงตะข่ายมั่ง ถ้าเราให้ตรงตะข่ายมันจะลงไหม ได้ไหมโอ้โห <laughs> สนุกมากปลาทับทิมกินกันอร่อยเลย จ๋าลูกลองให้ตรงนี้เหรอ อ๋อใช่ให้ตรงนี้ก็ได้แล้วตรงนี้นะครับนั่งได้นุ่มด้วยนะเด็กๆลองนั่งนอนสินั่งลงได้ไหมตรงเนี้ยมันนั่งนอนแบบนี้ได้เลยนอนตะแคงแต่ว่าเราให้อาหารปลากันก่อน
พี่บาลองลอง
ทำยังไงดี โอ้ให้แบบเยอะให้แบบเยอะ โอ้เขาจะบินอีกเปล่าเมื่อกี้ปลาบินครับโหบิงบิงเอาอีกบิงเอาอีกบิงเทเลยเทเลยโอ้บิงเทลงไปโอ้ ไหนไหนพ่อเทมั่ง
พ่อเทหมดเลยไหม
เทเทเลยเทเทพร้อมกัน โอ้
อุ้ยมีปลาตัวสีดำด้วย
ใช่มีปลาหน้าดำด้วยหมูปลาส่วนใหญ่จะเป็นหน้าแดงทั้งนั้นเลยนะ เอาอีกไหมไบร์ท
อ้าวอ้าว
ไปหยิบมาอีกเรามีอาหารปลาอีกสองถุงเอาละครับเราเราจะให้อีกครั้งหนึ่งค่อยๆให้ดีกว่าถ้าเทจะหมดไว หรือว่าอยากเท อ่ะอยากเทอยากเท โหเราได้ยินเสียงเลยเนาะเป็นเสียงปลาปลากินน้ำใหญ่เลยเด็กๆเรามาลูบหัวปลากันไหม ลูบหัวปลาถึงไหม โอ้โอ้ อุ้ยไบร์ทลูบหัวปลาได้ทุกคน ไบร์ทเอามือแตะได้
พ่อมันมาตรงเราเยอะมาก
ใช่ปลาในบ่อนี้มาหาเรากันเต็มเลยเดี๋ยวพ่อแบงค์จะพาน้องบิงอ่ะให้อาหารปลากับมือเลยนะ ใส่อาหารไว้ตรงนี้แล้วก็ไปไปตรงปากปลาเลยนะ มาไบร์ทพ่อขออาหารหน่อยโอเคอยู่อย่างนี้นะพร้อมไหม เป็นยังไงบ้างเป็นยังไงปลากินเลยเหรอ
เป็นไงบ้างนิ้วนิ้วเหลือไหม
นี่เหลือสี่นิ้วเอาไหมหนึ่งสองสามนี่
ฮะ อ้าว หมดเลย
ปลากัดหายหมดเลยเอาใหม่เอาออกมาให้หมดนะเอานิ้วออกมานะหนึ่งสองสาม เอ้า
เฮ้ย
เอ้า
เฮ้ย
ยังไง ยังไงงี้อ่าอ่าเลยโอเคเก่งมากไปเล่นได้
อ้า
ตอนนั้นอะตอนที่มันมันมาลงตรงเนี้ยมันแบบเหมือนกัดเลยอะ
มันเหมือนปอดนิ้วหนูเลยใช่เดี๋ยวพ่อลองสิ
ว้าว